มีเพื่อนดีเพียงหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือเม็ดน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำที่เค็มเต็มทะเล สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่านะครับวันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับ รุ่นหมื่นทรัพย์นะครับผม เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะครับสร้าง3999นะครับเหรียญเท่านั้น นะครับผม ก็แบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ250 บาทใครฟิตสกิดมารีวิวกัน3นาทีนะครับเลขที่ออก NN 469นะครับ469ก็19นะครับ19นี่ครับสวยๆนะครับอักขระตัวยันนะครับหนังสือมาเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่งไม่ใช่ไอติมนะครับไม่ใช่ไอติมแท่งตัวหนังสือ นะครับ ด้านหน้านะครับยันชัดเจนนะครับยันชัดเจนดูทุกมิตินะครับดูทุกมิติ หน้าหลวงพ่อก็ชัดเจนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเสียงรถก็อาจจะดังชัดเจนเหมือนกัน นะครับผม250 บาทส่งฟรีนะครับเป็นเหรียญที่2นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ เอาโชว์ตัวหน่อยนะครับ ชุบทองโบราณนะครับชุบทองโบราณ มันจะไม่แวววิ่ง เหมือนทองฝาบาทนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตามตัวเลขนี้เลยนะครับดูให้รักดูให้ชอบนะครับดูให้รักดูให้ชอบ นะครับก็จะให้ดูทุกมุมทุกมิตินะครับเผื่อเพื่อนๆได้ปิดกันไปนะครับได้ซื้อกันไปก็คลิปนี้ก็เป็นตัวแทน นะครับถือว่าเป็นพิเศษจากช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วให้ไปด้วย นะครับไม่ใช่ลบออกจากช่องนะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆจะกลับมาดูตอนไหนก็ได้นะครับเจ้าของพระ นะครับ3นาทีนะครับ250 บาทใครฟิตสกิดติงมาหน่อย นะครับอยากจะโดนสกิดเหลือเกินพี่ๆน้องๆเอ้ย นะครับผม ใครฟิตสกิดมานี่วิบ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 วับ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  นะครับ3นาทีเป็นของคุณ นะครับไม่ซื้อก็เก็บเข้ากลุนะครับไม่มีปัญหาสำหรับช่องพ่อเบิ้ล ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ นี่ครับ469นะครับนี่ให้ดูอีกครั้งนะครับด้านขอบ หูเหรียญนะครับสภาพร้อยนะครับสภาพร้อยโดนมือผมคนเดียวตอนนี้นะครับ นั่นไงเห็นไหมครับ สวยสวยครับสวย ดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับอายุ99มาเป็นแท่งนะครับไม่ใช่ไอติม นะครับไม่ใช่ไอติมตัวหนังสือมาเป็นแท่งนี่ครับเห็นไหมครับหลวงพ่อมีความปิติยินดีนะครับนี่ครับดูให้รักดูให้ชอบ นะครับจะรีวิวให้3นาทีทุกๆเหรียญ นะครับผม อย่าลืมฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ทุกช่องทางเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ